สวัสดีค่ะชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการ J Gamer นะฮะ โอเค เราก็อยู่เราก็อยู่ในหน้าจอของผมนะฮะ โอเค ตอนนี้ เกมเมอร์ของเราเนี่ยเราจะมาเล่นอะไรเดี๋ยวฮะ ไม่มีมีไม่มีคุยไม่มีคุยอ่ะเล่นเล่นไมค์ครับดีกว่า โอ้ เฮ้ย ชาวเกมเมอร์อะไรวะ โทษทีนะครับตอนนั้นผมเคยอัดนะพี่ไอโซนิกอะไรนะครับ โอเค ผมจะไม่อัด Minecraft แล้วนะฮะ เพราะว่า Minecraft ผมเสียนะฮะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะ โอเค วันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวเว็บนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้ใต้ ใต้คลิปนะฮะ โอเค เกมนี้มันมากฮะ มันจะกับอะไรเป็นเกมอะไรบางอย่างฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเข้าเล่นกันดูฮะ แต่มีเดี๋ยวไปดูสกายก่อน
โอ้ยเย็นของแท้แล้วนะลูกเนาะไม่ต้องเปิดพัดลมแล้ว
โอเคฮะ ให้เราเข้าไปที่ตัวตัวเกมเลยฮะ โอเค ตอนนี้เพื่อนผมก็ยังไม่ว่างกันนะ เฮ้ย เออ โอเคฮะ แล้วก็ลองเข้าเกมดูฮะ นี่คือเกม ไม่ได้เล่นนานแล้ว ชื่อเกมมันนะ อู้ มันเกมนี้มันสามารถเล่นมาตีได้ฮะเนี่ย มาติ มาติ คลิกเข้าไป ลองดูที่มาติอ่ะ นี่คืออินเทอร์เน็ตนะ อุ้ย ไปที่แลนเสยเลย เมาส์ผมจะมันจะเร็วไปหน่อยอะผมปรับเร็วอ่ะ ยังไม่มีใครเลย โอเค แต่ก็ช่างมันเถอะฮะ เฮ้ย คลิกไม่ได้ มันจะมีอินเทอร์เน็ตสองท่านนะฮะ โอเค ท่านอินเทอร์เน็ตแต่ว่าเราเล่นคนเดียวดีกว่านะ โอเค มันจะบอกว่าให้ มันจะบอกว่าให้ใส่อะไรอ่ะ มันบอก มันจะมีเหมือนไม่ครับนั่นแหละครับ ยาก ยากหรืออะไรบางอย่างนะคะคุณผู้ชม โอเค
The Covenant believe that what they call the Silent Cartographer is somewhere under this island.
เนี่ย เกม นี้ได้ปะ โอ๊ย ไม่ได้เล่น
The cartographer is a map room that will lead us to Halo's control center.
ไม่ได้เล่นคอมนาน อ่านภาษาอังกฤษ ไม่ออก
The island has multiple structures and installations.
เร็วๆวะอยากยิง
One of them contains the map room.
เกม อันนี้คือเกมยิงเอเลี่ยนนะฮะ เกมยิงเอเลี่ยน เล่นให้ดูฮะ อ๋อ เล่นให้ดูฮะคุณผู้ชม เกมนี้ อย่าบอกไม่แต่นี่เดียวฮะ มันสนุก เป็นเกมมันนะ อู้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 อีอีอี โอม โอม โอเค อ๋อ เอานอนอ๋อ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ ไอ้ เอาไอ้นี่มันเอาแต่หลบ โอ้ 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 โอเคฮะ เราก็อยู่กับ เออ พูดไปแล้ว อุ้ย เชี่ย เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวเครื่องบินก็จะส่งรถมา โอ้ เอ้ย โอ้ย ยอดเยี่ยมมาก ยิง เอ้ย วิธีเล่นก็เล่นไม่ยากนะ เหมือน Minecraft เหมือนเลยครับ กด W H A D นะครับ ที่มันยิงได้เนี่ยกดคลิกนะ เอาใช้เมาส์นี่แหละครับ คลิกเข้าไป คลิก กระโดดก็กด spacebar นะ โอเค ลงมา เร็วๆ กระจกแตกแม่งเลย อืม มาขึ้นเร็ว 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 วู้ฮู้
Okay, let's move out. Let's go find the map room that will show us the location of Halo's control center.
ไม่รู้ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้มันต้องทำยังไงอีก มันเล่นยากนะครับ ไม่ยากหรอก ก็ไม่ มันก็ยากนิดนึงฮะ อุ้ย ซอมบี้ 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 ปบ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  ยิงพวกมัน โอ้โอ้โอ้ ยิงพวกมัน ยิงพวกมัน ตายยัง ตายยากพวกนั้นแก อยู่ข้างหน้าเรา ยิงพวกมัน ยิงพวกมัน ยิงนอน โอ้บนนี้แจ๋วมากฮะ โอเค โอเค go นะครับ โอ้โห แม่ง เอ้ย ให้ยิง ให้ยิง ยิง โห กลับรถยากหน่อยนะครับคุณผู้ชม ขี่ยากอีก โอ โอเค อ่ะ ใคร ใครโพสต์สกายวะ เอ้ย โอ้ย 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 เย่พ่องดิโอ เกือบตายแล้ว เอ้ย
There, in a brick wall.
ว้าว
I'll bet the silent cartographer is somewhere inside that facility.
โอ้ ผมไม่รู้เลยไม่ทัน สงสัยมันต้องไปตามมันนะ มันบอกอย่างนี้ เราก็ไปตามมันเลย เกมนี้มันสามารถเอ่อว่ายน้ำได้นะครับคุณผู้ชม โอเค อ้าว โอเค ตอนนี้เราก็มีใครมาโทรมานะอ้อ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนผมเลย เดี๋ยวสักครู่นะ อัปโหลดสักครู่ แค่ไม่นานนะ โอเค เรามาเข้าเกมกันเลย มากันต่อเฮ้ยอะไรอะไร ไปกันเลย ไปต่อฮะ ไปต่อ โอ้ ผมเกือบตายนะฮะคุณผู้ชม โอ้ เอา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  ไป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  พวกนี้มันหลอกให้ผมไปฮะ โอเค เราก็มาถึง วงจรของมันแล้ว นะครับ โอเค ก็สามารถลงได้ฮะ โอเคฮะ ยิงไอ้พวกสปาด มึงมา มึงมาได้ มึงมา เออ ไปสิวะ มันสามารถขี่รถในน้ำได้นะครับ โอเค ดูชัดๆนะครับคุณผู้ชม ดูชัดๆ โอ้ อุ้ย เฮีย ขออนุญาตลงก่อนนะ ทางอะไรวะนะ เนี่ย มีวงอะไรไปดูกันเลย เอ้ยอ่ะ เฮ้ยแจ๋วว่ะ อย่างนี้นี่อย่างนี้นี่ เอ้ยก็ขึ้นรถสิวะ ไป ตายละ อ๋อเหี้ย โอเคครับ มันก็เล่นไม่ค่อยยากหรอกนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ผมก็อัดได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวตัวอัดของผมเนี่ยมันจะอัดไม่ได้เยอะ เฮ้ยเหี้ยไอตัวนี้อีกละ เอามันออก โอเค วันนี้ผมก็ไม่ใช้อะไรแล้วนะครับ โอเค เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ โอเค คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ขอให้เล่นเกมนี้สนุกนะครับ